สวัสดีจ้าทุกคน มาเก็บพริกเก็บพริก นี่ กำลังแดง เขียวก็มีแดงก็มี ต้องเก็บละ เพราะว่า มันจะหนาวละ ถั่วก็ยังพอมีนะ ถั่วก็ยังพอมี จะเริ่มเก็บละ นี่ แอบมีเห็ดมาด้วย เดี๋ยวไปเก็บพริกก่อนทุกคน เมื่อเช้าฝนตก ก็เลยไม่ได้เก็บมาเก็บตอนนี้นะคะ นี่ ล้มระเนระนาดเลย เก็บก่อนเด้อ ดูซิว่าจะได้เยอะแค่ไหน สองถังจะเต็มแล้วค่ะ เลยครึ่งมาละ คนเก็บก็เริ่มจะปวดหลังแล้วเด้ทีนี้ แยก ขี้เกียจไปนั่งแยก เนี่ยต้นมันสูง ล้มระเนระนาดเนี่ย แยกเอาไว้ไว้ตำพริกหนุ่มเนาะ โอ้ยนั่งเก็บ ปวดหลังแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็เสร็จ ใส่ผิดถังละ อืมยังมีอีกนู่น ในตู้อีก ลุยต่อจ้า ก่อนที่ฝนจะมา เต็มถังแล้วทุกคน <laughs> นี่ เก็บข้างนอกเสร็จละ เหลือข้างในอีกต้นหนึ่ง แต่ว่าถังนี้เต็มละ ถังนี้ก็เกือบละ เยอะแยะ ปีนี้เอ่อ ปีนี้แม่ค้าขายพริกไม่ได้เงินฉันหรอกเด้อ นี่ เดี๋ยวจะเอาไปล้างดีๆทุกคน ไปล้างดีๆแล้วก็ใส่ช่องแข็งเอาไว้ เก็บไม่อ่ะ โอ้ย ยกไปยังไงเนี่ย ไหนๆก็ มันก็จะหนาวแล้วเนาะ แต่ต้นนี้มันมันอยู่ในตู้ มันยังยังมีดอกอยู่ นี่ ก็เลยแบบถนอมมันนิดนึง เผื่อมันยังจะออกมาอีกเนาะ เพราะว่า มันก็อุ่นอยู่ แต่ไอ้ข้างนอกน่ะ ไม่รอดหรอก เดือนหน้านี่แหละ เดดสมอเร่หมด นี่แหละ มะเขือก็ยังโอเคอยู่ นี่ ดูนี่ ต้นมะละกอฉัน ว่าจะยกเข้าบ้านอยู่จะคือไหมเนี่ย เก็บพริกต่อกันเด้อ ดูตะไคร้ดิ เนี่ย ดีนะปีนี้ไม่ต้องไม่ต้องซื้อพริกเขากิน ใส่ช่องแข็ง ได้แจกด้วย กินเองด้วย แจกด้วย ต้องใส่ถุงมือเก็บไม่งั้นเดี๋ยวเผลอมา ถูตาตัวเอง เดี๋ยวก็มีปัญหาอีก เรียบร้อย สรุปนี่คือผลงาน ส่วนไอ้นี่ ดูมะเขือพวง ต้นสูงไปนู่น ดอกก็เยอะ แต่ไม่มีเอ่อ ไม่มีลูก ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่อง โอเค สรุปก็เก็บพริกเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวเอาพริกไปล้างก่อนเด้อโอ้ยยกออกข้างนอกก่อน โอ้ย เดี๋ยวไปหาอะไรมาล้างก่อนเด้อ จะเอาใส่ช่องแข็ง นี่ ช่องแข็งนี่ มาเริ่มเธอนี่ดูเกะนี่เนื้อที่เยอะแยะ แช่ได้หลายกิโล เก็บเอา เดี๋ยวหาเล็มเอาถั่วกัน ไปกินกับน้ำพริก ลมลมทุกคน เก็บผักก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า